จังหวัดหนองบัวลำพูและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพู ขอเชิญท่องเที่ยวงานเสน่ห์ผ้าทอหนองบัวลำพู แพรพันธุ์ลุ่มภูสู่สากล หนองบัวลำพู To the East วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา จังหวัดชลบุรี สิบเก้า กันยายน พบกับการเดินแฟชั่นโชว์ชุดสุดพิเศษจากเวทีแคทวอล์กระดับโลก ออกแบบด้วยผ้าทอคุณภาพโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แห่งแพรพันธุ์ลุ่มภูส่งตรงจากเวทีต่างประเทศสู่ Runway to the Red Carpet กับเหล่านายแบบนางแบบระดับสากล พบกับพระเอกนางเอกที่มีผลงานระดับอินเตอร์ พิงกี้สาวิกาชัยเดชและทันธนากร พร้อมสนุกสนานไปกับมินิคอนเสิร์ตเอาใจวัยรุ่นสายแรปกับนินจา ไฮฮอตวีซุด เอ็ม พี จาก The Rapper ห้า วันกับการชิลช็อปแชะ พร้อมลุ้นรางวัลอีกมากมาย รู้จักกับวัฒนธรรม วิถีชีวิตของดีของขึ้นชื่อ ผลิตภัณฑ์ชั้นนำ สินค้าแปรรูปจากผ้าทอพื้นเมืองลุ่มภู ส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นที่รู้จักกันในระดับภูมิภาคและนานาชาติ หนองบัวลำพู To the East